เราจะคุยเรื่องสงกรานต์ก่อนดีไหมอ่า
อ่า
นะก็นางสงกรานต์นะคะ ก็ปีนี้เนี่ยฮะไม่ทราบว่าจะพูดถูกหรือเปล่านะรากโศกเทวีนะคะ ก็ทำนายว่านะคะนางก็เอ่อทรงเอ่อดอกบัวดอกบัวหลวง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทรงพาหนะเป็นสุกร
ค่ะ
นะก็ทำนายว่าฝนเนี่ยจะตกหนักนะ
ค่ะ
สี่ร้อยหา อันนี้ทำการบ้านมา
สี่ร้อยหาเลยเหรอคะอืม
ใช่ แล้วก็ทำนายว่าเออภักษาหารเธอก็จะเป็นโลหิตนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เรียกว่าปีนี้
อาหารจะอุดมสมบูรณ์ไหมคะ
ปีนี้ก็ต้องทนลำบากเอานิดนึง
โอ้ย
เพราะว่าเนื่องจากโควิด สิบเก้า ยังระบาดอยู่
ค่ะ
ก็ทำนายกันตามดวงนะ ตามดวงเมืองนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ค่ะ
ก็เอ่อฝนจะตกหนักนะ แต่น้ำเนี่ยก็
น้ำท่วมไหมคะ
ก็อาจจะมีบ้างอะนะ
ค่ะ
เออ อันนี้เราเราเราตามเขาเรียกอะไรตามตำนานนะนะ
ค่ะ
เออแต่เขาบอกว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงพระเจริญรุ่งเรืองดี อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับประสงค์นิกรนะคะแต่
อ๋อ สาธุค่ะ
นอกจากจะฝนตกหนักน้ำท่วมหรือข้าวแล้งนะคะ ชีวิตพวกเราก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ
สงกรานต์บ้านเราปีนี้นะคะ ก็เราก็จะเล่นกันแบบปุ๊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 บ new normal นะคะหนึ่งห้ามสาดน้ำเราทำบุญได้อะไรได้นะคะอ่ะเรามาเข้าเรื่องแล้วเราสงกรานต์เด็กๆ
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นยังไงบ้าง
สงกรานต์เด็กๆอะคะโอ้โหสาดน้ำกันแบบแบบไม่บรรยะบรรยังใช่ไหมคะเออ
สาดน้ำด้วย
เออ once
สมัย
สมัย
upon a
นี้ใช่
ก่อน ใช่สมัยก่อนจะเป็นอย่างงั้น
time
สมัยก่อนมีท่อนะฉีดกัน
ใช่ครับ
เออ ไม่รู้เกิดทันหรือเปล่านะ
<chuckles>
เอออ่ะ <laughs> สมัยก่อนมันต้องมีรถกระบะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่กระบะ
แล้วก็ใส่โอ่ง
ใช่
น้ำเนี่ยไม่ต้องคุยเลยสี่ห้าโอ่งมึงชัดก็เรียกว่าอะไรฉีดใช่ป่ะ
ค่ะ
เออรถก็หลบกันไปมาบางคนก็สนุกสนานถือว่าเป็นวันนั้นน่ะ
ค่ะ
เป็นวันที่เราจะสาดกัน
สนุกมาก
ใช่ครับ
เด็กๆชอบ
ใช่เด็กชอบครับ
แต่ปีนี้ไม่ได้นะคะเปลืองน้ำโควิดระบาดนะอันนี้เป็นความ remember once upon a time ของคุณแหม่มอ่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามีศิลปินรับเชิญน้องคมธนกฤษนะคะ
ค่ะ
น้องคมเนี่ยนะคะ
ครับ
จริงๆเนี่ยจะบอกว่าจริงๆเราก็เป็นเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่
ค่ะ
นะของน้องนะแล้วก็น้องคมเนี่ยที่เดินเข้ามาสะดุดตาหน้าเธอเนี่ยเหมือนพี่โดโด้พระเอกหนัง
อ๋อ
ยุคเก้าสิบใช่ไหมพี่โดโด้เธอดังมากนะคมเนี่ยหน้าเขาเหมือนนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
แล้วไปไงมาไงคะน้องคมถึงได้เข้ามาในวงการ
ทราบ เอออ่ะคมลองคุยกับท่านผู้ชมหน่อยสิ
อ่า
สมมุติถ้าเข้าวงการเลยนะครับ
ลอง ค่ะ
จ้ะ
ก็ ด้วยความที่ตอนนั้นผมเรียนอยู่ เอ่อ ที่เนี่ยกรุงเทพอะครับ แล้วก็ปีสุดท้ายแล้ว
อ่า จ้ะ
แล้วเขาจะมีกัดจับ
ค่ะ
เอ่อ จัดกิจกรรมนะครับที่ห้างห้างหนึ่ง
อ่า
อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ใหญ่มากนะครับ
จ้ะจ้ะ
แล้ว
อ่า
อ่าค่ะ
เพื่อนเนี่ยเขาสมัครทางออนไลน์
อ่า
แล้วก็วันนั้นต้องไป ไปเหมือนรายงานตัวครับ
อ่
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีเพื่อน
า
อ่า
ก็เลยแบบ อา ชวน ชวนไปหน่อย อะไรเงี้ย
ตกกระไดพลอยโจร
ใช่ครับ ไปเป็นเพื่อน
อ่า
อา
อ๋อ
แล้วก็สุดท้ายก็คนมันน้อยอะครับตอนนั้นก็
ค่ะค่ะ
ก็เลยแบบ อะ ลองเข้าไปสมัครด้วย อะไรเงี้ย
อื
อ่าผล
ก็ก็เลยได้
ม
ปรากฏ
สมัคร แล้วก็ได้ที่
คน
หนึ่ง มา
โอ้โห
เอ่อนี่ขนาดไม่ตั้งใจ
<chuckles> แต่แต่เพื่อนไม่ได้
เขาเรียกว่ามามืด
เพื่อนไม่ได้
คือไปกับ
มามืด
ใช่ครับ
เพื่อนเพื่อนไม่ได้ตัวเองได้
ใช่ครับแล้วก็ได้เซ็นสัญญา
หลังจากนั้น ก็ได้เซ็นสัญญา
ครับเล่น เอ็ม วี ของแกรมมี่ ของอะไรครับ
แล้วเดี๋ยวมีสัญญาอยู่กับมี่ไหมคะ
เออ
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
อิสระ
อ๋อ
อิสระครับ
เสรี
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะมาเปลี่ยน
เมื่อก่อนก็ไม่ได้เซ็นนะครับ แต่เป็นแบบเป็นลูกครับ
อ๋อ
เป็นลูกเหมือนลูกเซ็น
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เห็นได้ข่าวว่าจริงๆแล้วนะเขาว่าน่าจะเป็นพระเอกหนังนะเพราะหน้าตาเขาดีมาก
ใช
นะถอด่แบบพี่โดโดมาได้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
พี่โดโดตอนนั้นเขาดังมากเลยนะเออตอนนี้ก็เป็นยุคของน้องคมแล้วละคมธนกฤตเออชื่อ
แล้วน้อง
อา
ดี
คมนี่ทำทำเพลงหรือเปล่าคะตอนนี้
ครับ
เออเออ
ตอนนี้ก็ เอ่อ เมื่อก่อนมี มีเพลงครับ มีเพลงอยู่กับ
ค่ะ
เออ
ค่ายค่ายหนึ่งครับ
จ้ะ
แล้วก็มีเพลงออกมา
ค่ะ
เอ่อ คันน้องฮักเขาอ้ายยอมเหงาก็ได้ครับ เป็นเพลงแนว
จ้ะ
อืม
อีสานนะครับ
ค่ะ
เออเธอเป็นคนใต้นะ
<chuckles> แต่ แต่เป็นคนใต้ครับ
คนใต้ร้องเพลงอีสาน
ใช่ครับ
แล้วเธอมาร้องเพลงอีสานได้ไง
เออพี่พี่เก่ง
มัน
เอ้ยแต่ไม่แน่
นะสำเนียง
ด้วย
นะ
ได้ด้วยนะ
ด้วย
ขนาด
สำเนียง
ความ
น้องน้องเจนนี่อ่ะเขายังไม่เคยร้องเพลงอีสานเลยนะ
ได้ ค่ะ
อา
แล้วคนใต้นี่มาดังดังหลายคนมากเลยตั้งแต่น้องใบเตยเขาคนใต้นะ
ใช่ครับ พี่ใบเตย
ค่ะ
อาร์สยาม
เออแล้วก็ชื่ออะไรนะคนใต้ที่มาดังเยอะแล้วสวยหน้าตาดีทุกคน
ใช่ใช่หน้าเขาจะคม
นะแล้วก็น้องเจนนี่นี่เขาก็สวยนะ
ค่ะ
หน้าตาไปทางเหนือแต่เขาเป็นคนใต้นะเออหน้าตาก็สวยแล้วน้องนี่ก็หน้าตาดีก็ได้ข่าวว่าจะมา casting หนังเรื่องอะไรนะ
หนังพี่แนนหนุ่ม
หนุ่มบ้านไร่
ไม่เป็นไรครับ
บ้านไร่
จะบอกหนังฉันก็
สาวแล้วสาวลำวงเหรอคะ
เกรงใจเอ
ขอ้เป็นตัวป
ย
<laughs>
ระกอบก็ได้ครับ <chuckles>
แต่หน้าตาดีนะเขียนเองสคริปต์เอง
ค่ะ
เออจะบอกว่าเรื่องจริงก็เกรงใจ
จะเปิดกล้องเมื่อไหร่อะคะ เปิดกล้องเมื่อไหร่อะคะ
ก็ coming soon
<laughs>
เออเพราะหลังจากเปิดไปหลายกล้องแล้ว <laughs> เริ่มเอียงเริ่มเอียงเพราะเป็นคนหยิ่งนะอ่ะจะเล่าถึงสงกรานต์สมัยพี่แนนแล้วค่ะหนูตั้งสมัยพี่แนนวันสปอร์ตไทยคือดิฉันเนี่ยพ่อเป็นเอ่อนายตำรวจแม่เป็นครูเราก็เพื่อนเยอะอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนนะเนาะ
ค่ะ
เพื่อนชวนไปเวทีรำวงอ่ะอยากเป็นแดนเซอร์
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปรำวงกับเขาได้ที่หนึ่งเออหนีพ่อแม่ไปตอนนั้นยังเด็กๆอ่ะ
อืม ค่ะ
อืมก็อยู่ๆก็มาเป็นนักธุรกิจได้ไงงงนะแล้วสมัยก่อนเวลาไปสงกรานต์อ่ะ
ค่ะ
กลัวมากเลยมันก็จะไปมาเป็นฝูงเลยนะ
ใช่ใช่น่ากลัวนะ
แล้วก็มาทาแป้งมาเราเด็กอ่ะตั้งแต่นั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออไม่ดีเลยกลัว
เนี่ย อืม
ค่ะ
สาดน้ำเปียกปอนเหมือนมึงจะฆ่ากูอะไรอย่างนั้น
<laughs>
<laughs> นี่สมัยเด็กๆไม่รู้ทันเปล่าวะ
ทันทันค่ะ
แล้วก็เขาก็จะมีที่บอกอ่ะรถกระบะ
อ๋อ เอาน้ำใส่โอ่ง
ใส่น้ำ
<chuckles> เอาโอ่งขึ้นมาใช่ไหม
นี่เราขำนะ เออ ถ้าผู้ชมดูอยู่ก็คิดตามแนนไปด้วยแล้วกันนะ ว่า ยังมีน้ำใส่โอ่งตะลึงตึงตึงแล้วก็ขับไป น้ำหมดก็แวะเติม แล้วก็ฉีดสายยาง แล้วก็รถรถที่ผ่านมามอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานเนี่ย ก็เปียกกันนะ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งก็ทำเป็นอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
แต่ไม่โดนหรอก แต่ก็สนุกที่ได้ฉีด
ค่ะ
คิดอย่างนั้นวะ
เข้าใจ
สมัยนี้ก็คงไม่มีแล้วนะเพราะว่าปีนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย
ค่ะ
เล่นน้ำกันแบบใช้ใช้ใช้น้ำอบก็ได้นี่
ใช่
แบบ
โปรย ๆเอาก็พอแล้วครับพวกนี้
อย่างนี้โปรย
เออใช่
อา
ๆ <laughs> ดีด
ใช่
นิด ๆ <chuckles>
เสน่ห์ใส่
ใช่แล้วของของน้องคมอ่ะ
รุ่นผมก็
สมัยเด็กๆเออเป็นไงบ้างอยากรู้
เป็นไงบ้าง
รุ่นผมเนี่ย
อืม
สมัยเด็ก ๆ เนี่ย
<laughs> จ้ะ
ก็ เอ่อ เขาเรียกว่า พ่อกับแม่ ใช่ไหมครับ ก็จะ
เออ
จะพาแบบลูก ๆ ไปไปวัดกันครับ
เออเออ
ไปวัดปุ๊บ
จ้ะ
แล้วตอนช่วงเที่ยง ๆ หน่อยก็อาจจะมีผมเนี่ย ช่วง ผมเนี่ยมีพี่ชายครับ
ใช่ จ้ะ
อ่าฮะ
ก็นั่งมอไซค์ ขับมอไซค์กันไป แล้วไง
<laughs>
จ้ะ
แล้วก็ถือโอ่ง โอ่งใบเล็ก ๆ อะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำแข็งเข้าไป
โอ้มีอย่างนี้ด้วยแล้วเธอเดิน
เอา
<chuckles>
สาดมะ
ผมอะไม่เหลือ <laughs> กลับบ้านเนี่ยคือขาวเลยอะ
เออใช่ แล้วทำไมต้องใส่น้ำแข็งอ่ะ
เพราะว่า
อืม
เออ
อากาศมันร้อนไงครับ
อ๋อ
ใช่
เราคิดว่าจะน้ำแข็งไปปาคิดแบบวัยรุ่นเมืองนอก
โอเค <laughs> อ๋อน้ำแข็งครับ
เออ
อ๋อ
ก็คือให้มันเย็น ๆ แล้วก็สาดโปรยนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันต้องไป
อ๋อ
ไปยาวครับ เราก็เลยแบบใช้การโปรยนิดหนึ่ง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อื
อ๋อ
เซฟน้ำเอาไว้ <chuckles> ให้มันเย็น
ม คือให้มันเย็นเข้าไว้
ใช่ครับ
อ๋อ
<laughs> คือให้หยอดไปแล้วสะดุ้ง
อันนี้เป็นการการ การเล่นแบบเออเด็กๆซึ่งก็ค่อนข้างสุภาพนะ
ค่ะ
เออ
น้อยนะ
ก็ยังดีนะอุ้ยวัยรุ่นสมัยก่อนนะแป้งเปิ้งอะไรไม่รู้มันปะโป้ยหน้า
ใช่
<laughs> ชีวิตนี้กูจะตายอะไรอย่างเงี้ยมึง
แบบว่าสองปีที่แล้ว
จะฆ่ากูอะไร
แบบว่าสองปีที่แล้วไปเล่นที่ถนนข้าวสาร
เออว่าไง
โดนฝรั่งอ่ะมันใช้ไอเนี่ยยิงเข้าแบบใส่แว่นตาแว่นตาหลุดกัน <laughs> โอ้โห
ไอ้ต้องเขามีที่ใส่อะไรมือถืออะเป็นกันน้ำอะเออเมื่อสองปีที่แล้วไปที่อะไร อาร์ ซี เอ
ค่ะ
ที่ตกใจมากเลย
อืมครับ
<laughs> วัยรุ่นปิดถนนน่ะแล้วมีคอนเสิร์ตข้างบนใช่ไหมสมัยที่โควิดยังไม่ระบาดใช่ปะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็แต่งกันโอ้โหมีไอ้ที่ที่ขายดีก็คือไอ้ที่ใส่อะไรนะมือถือ
เป็น
เขาก็จะ
กันน้ำ
พลาสติกใช่ไหม
สะพาย
กัน
ครับ
กันแล้วก็
น้ำ
อืม
ปืนฉีดน้ำนะแล้วก็เขามีอะไรนะเอ่อวัยรุ่นน่ะมีแป้งแป้งทันสมัยนะเธอเดี๋ยวนี้ <laughs> ทั้งถนนน่ะเขาก็จะปล่อยแถวอะไร ซี ดี ซี เรียกตรงพระรามเก้าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อาใช่ครับ
เออสองปี
ตรงนั้นวัยรุ่นเยอะวัยรุ่นเยอะ
ไอ้เราก็จะลงไปก็แหมเราดูวัยวุฒิเรา
จะมีคอนเสิร์ต ไม่เป็นไร
คุณแม่ทองกวาว
เราใส่แว่นตาเราใส่แว่นตาเราใส่หน้ากาก <laughs> เขาไม่รู้ค่ะ
กิจการที่ขายดีก็คือหนึ่งแว่นตาแล้วก็กระเป๋าที่ที่ใส่มือ
ใช่
โทรศัพท์
ถือ
ปืนฉีดน้ำด้วย
ใช่ครับ
เขาจัดกันถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งที่ก็ทุกคนอาจจะถามว่างั้นแล้วคุณคุณหญิงป้าไปทำไมเปล่า
ปืนฉีดน้ำ
<laughs> ขับรถไปงานแล้วก็ผ่าน ถ้าถ้าเราสิบเจ็ดอเกณฑ์อาจจะลงไปตะลึงตึงๆกับเขาว่าเนาะอ่า
วัยนี้ก็ได้
ฮะน้องคมนี่เขา
ได้อยู่
ได้ครับ
ก็ถือว่าเป็นเด็กยุคใหม่นะ
เออ
อ่าชอบท่องเที่ยวเที่ยวที่ไหน
ผมชอบไปเที่ยวเหนือครับ
คนใต้
คนใต้ชอบเที่ยวเหนือ
ทางใต้ชอบเที่ยวเหนือแล้วก็ร้องเพลงอีสานครับ <laughs> มัน
ไปเที่ยวเหนือ เออฉันงงกับเธอ
แล้ว
มันไม่
ลอง
สเปค
เข้ากันสักอย่างเลยนะ
แล้วแล้วแล้วสเปค
sample หนู sample เสียงหน่อย
สเปค
<laughs> เพลงอะไรครับ
อะไรก็ได้ที่หนูคิดว่าเจ๋งอ่ะจะ
อ่า
เอาเอา
ปังปุริเย่ก็
เอาเพลง
เอาเพลงตัวเองแล้ว
เกรงใจ
เอาเพลงนั้นนะเพลง
กัน
เพลงอะไรลูก
เพลงเพลงตัวเองอะ
เพลงอะไร
เพลงตัวเองนะครับเพลง
เออ
เพลงอีสาน
ข้างนอกรักเขาอายย่อมเหงาก็ได้ครับ
เอออ่ะดูน้องพระเอกมองกล้องลูกอ่ะ
รู้ตัวตลอดว่าหากต้องจอดบ่ฮอดจุดหมาย แต่อ้ายยังฝืนบืนใส่ ญ้อนลมหายใจอ้ายมันคือเธอ ประมาณนี้พอครับ
โอ้เพราะมาก
เอ้ย
<chuckles> ครับ
อ่าหน้าม้าหน้าม้าเราประมาณพันกว่าคน แม่ยกไม่ต้องชูป้ายนะคะไม่ต้องชูป้ายไฟอ่าอ่ะวันนี้เนี่ย
<laughs>
เราจะไปย้อนยุคกัน นะเราจะมีสาวรำวงเพิ่งสมัครมา
ค่ะ
เออรุ่นอ้อๆนั่นแหละ
อืม
เพิ่งถึงเกณฑ์ครับ เพิ่งถึงเกณฑ์
ถึง
สิบห้า
สิบ
เกณฑ์
ปี <chuckles>
แปด
สิบแปด
สิบแปดไม่เกิน
สิบห้าปี
สิบแปดสิบแปด
สิบแปด
อะฮะ
อัพนะ
<laughs>
นำโดยเอ่อพี่จันยาของเรา
ค่ะ
นะชมรมไวทองเฮฮาพาเพลิน
<laughs>
อ่าแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีพิธีกร
ค่ะ
เอ่อเบนนี่เบนนี่เขาฉายาบานเย็นสอง
ค่ะ
กับน้องน้ำฝน
ค่ะ
สองคนเนี่ยเขาก็จะพาเราไปตึ้งตึ้งตึ้งรำวงเดือนสิบสองกันนะก่อนที่จะไปพบเอ่อคณะรำวงมรดกโลกของเราเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวเรา
อืม ค่ะ <laughs>
คุยกันนะอ่ะช่วงนี้ให้น้องฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับ
น้องคมธนกิจ
ครับ ก่อนอื่นครับ ผมคม ธนกฤตนะ ก็ขอฝาก ไอจี ก่อนแล้วกันครับ ไอจี ผม เอ่อ คม ธนกฤตนะครับ K O M underscore T H A N A K R I T ครับ แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ ผลงานตอนนี้ก็ เอ่อ น่าจะปล่อยเพลงซิงเกิลใหม่ครับ น่าจะ
จ้ะ
ค่ะ
ประมาณอีก ไม่นานครับ ประมาณ สองสามเดือนนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากติดตาม
ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
ค่ะ
นะจริงๆน่าเป็นพระเอกหนัง
อืม
หนุ่มบ้านไร่สาวรำวง
ต้องพี่แนนซี่พาไปแล้วล่ะ
ได้ครับ <chuckles>
<laughs> นะก็ขอฝากนะศิลปินดาวรุ่งดวงใหม่เนาะ
ค่ะ
อ่าของน้องคมธนกิจนะคะซึ่งตอนนี้ก็งงมากเลยนักร้องนี่หล่อกว่าดาราอีกนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ผู้จัดการนี่รู้สึกคุณแนนซี่เป็นผู้จัดการหรือคุณแหม่มดี
อ่ะคุณแนนซี่แล้วกันค่ะ
แย่งกันแย่งกันเป็นผู้จัดการ
<laughs> ไม่เป็นไรเป็นคู่ก็ได้เป็นคู่
น้องคมธนกิจนะคะเพราะเราก็จะมีคอนเสิร์ตเอ่อของน้องมีแอนยูที่แซมไดคลับ นะคะก็เดี๋ยวเอ่ออาจจะดังแบบศิลปินแบบรุ่นพี่ๆเขา
<laughs> ค่ะ
นะคะค่ะก็ช่วงนี้เนี่ยนะคะก็อยากจะให้ไปเจอกับรำวงนะสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะถ้าเราดูหนังเรื่องทวิภพนะคะเราไปเจอชุดนี้เลยค่ะนางรำทะลุมิติรุ่นมรดกโลกค่ะ
ค่ะ เกือบหัวเราะ
นี่คือ
ย้ายเลย
ไม่ไม่พี่ฟังผมก่อนกดกด stop ก่อน
กด stop แล้ว